วันนี้เกี่ยวกับวันตรุษจีนแน่นอนฮะ Epic Time เลยมีอั่งเปามาแจกดู จะมีเพียงคนเดียวใน Epic Time ที่ได้ซองอั่งเปาเราจะต้องจับฉลากถือของนะทุกคน
อั่งเปา
เฮ้ย
ไป
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
คำเตือนดูอีปิกไทม์ตอนกินข้าวระวังขำจนสำลักนะ หากมีอาการสำลักให้ปฏิบัติตามดังนี้
อย่าลืมกด subscribe ให้ถึง
6 ล้านบาท พอได้เวลาเกิดธรรมเนียมอีกแล้วครับเพราะวันนี้คือวันตรุษจี
ตุ้งแจตุ้งแจตุ้งแจตะลุตุ้งแจ
น ดูดิ ดูดิอาติมเราพูดตรุษจีนไม่มีใครสนใจเห็นป่ะเหมือนกับตอน
เอาใหม่เอาใหม่เขามีคำหนึ่ง
อะไร
อั่งเปา
ให้ออกมาช้าให้ออกมาช้าอดได้เปล่า แต่กล้องกูวิ่งไม่ทัน แต่กล้องกูหน้าเจ็บโดนเตะตีน มันถึงเวลาทำเนียม Epic Time แล้วเราจะตัดหัวงู
เฮ้ยอะไร
วันนี้เกี่ยวกับวันตรุษจีนแน่นอนฮะ Epic Time เลยมีอั่งเปามาแจกดู
สุ่มเหมือนเดิมวันนี้สุ่มเหมือนเดิมเลย
จะมีเพียงคนเดียวใน Epic Time ที่ได้ซองอั่งเปา
กี่ร้านเนี่ย
ไม่บอกว่าเท่าไหร่แต่แบงค์มันก็เยอะอยู่
แจกจริงเลยเหรอ
จริงคนที่จะได้ซองนะฮะมีเพียงหนึ่งเดียวกติกามีดังนี้นะครับเราจะต้องจับฉลากถือของนะทุกคนไอ้จานจับก่อน
ผมจับเลย
จับแล้วจับเลยนะ
ดูตัวอย่าง จับแล้ว
อ้าว
จับแล้ว
ไม่อธิบายกฎ
ไม่เดี๋ยวให้ดูตัวอย่างอธิบายมันเสียเวลาคนดู
แม่งลางสังหรณ์ไม่ค่อยดีเลย
ตานได้
จอคอมนี่ตานถือไว้
ให้ผมถือ
ใช่เราจะจับสุ่มของในสตูใครถือได้นานที่สุด
แล้ว
เฮ้ยอย่าว่า
วางอย่างนี้คือแพ้ถ้าหาคนที่ถือนานที่สุดจะได้อั่งเปาไปเลยหนึ่งอัน
โอ้ยจอคอเบาอ่ะ
อ่ะ ถ้าผมเมื่อยแล้วผมไว้บนหัวได้ไหมแต่ไม่แตะพื้นไง
ไม่ได้แต่ห้ามแตะพื้นเอามือมารับเอาเข่ามาวางได้หมดไอ้แชมป์มา
ห้ามลงพื้น
เฮ้ย
ให้พี่จับให้ไหมพี่ดวงดีไม่กูจับแล้วเอาไป
ไม่ อะไรเนี่ย
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไม่อยากอย่าว่าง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 
กูจับก่อนกูจับก่อนจับ เนยก่อนเนย
ฮัลโหล
โอ้
โอ้
พัดลมพัดลม
กรอบโลก
อันนี้กรอบลูกเล็กๆเบาๆโอมไปโอมดัมเบลโอ้
ดัมเบล ไอ้โน้ตไอ้โน้ต
ไอ้โน้ตมาเก้าอี้
เก้าอี้
ไอ้แป้งอะไร
โต๊ะพับโอ้
โต๊ะพับโอ้
พี่โก้พี่โก้พี่โก้
พี่ โก้น้ำลิตรโอ้
น้ำ พี่ทีมพี่ทีมพี่ทีมอะไร
ลังของเล่น
เอาละสองคนสุดท้าย
เชี่ยมา
เปิดพร้อมกันเลย ไม่ต้องเปิด
เฮ้ยแต่พี่ดวงดีพี่จับให้มึงอ่ะ บันไดบันไดบันไดโอ้โห
ไอ้เอกกูรู้แล้ว
แปลว่า
รู้แล้วอะไรมันหายไป
ปะโถ
ยกยังเยอะไม่ขึ้นเลย
คนที่วางต้องกินน้ำกะปิผสมน้ำโค้กฮะ
โอ้ย
มีคนไม่กินคือคนเดียวคือคนที่ไม่วางเลย
โอเคกินเลยได้ปะ
ยัง ทำยังไงก็ได้ห้ามของตกลงพื้นพร้อมยังพร้อมยัง
เดี๋ยวนี่ยังไม่พร้อมขอตั้งก่อน
มีเพียงหนึ่งเดียวที่จะได้อั่งเปาฟองเดียวนะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะ3 2 1ยก
หน้าแดงไม่ทำอะไรเลย หนักเหมือนกันนะทุกคนมันหนักนะเอามาพิงกับพุงอยู่ตอนเนี้ย
ประตูฉันจะร่วงลงพื้นแล้ว
จะตกพื้นแล้วพี่แชมป์ โอ้ แม่แม่แม่ ชิลฮะตอนนี้ยังไม่หนักมากสบายสบายเนี่ยโคตรสบายเลยสะพายได้ด้วย โอ้ยแชมป์แชมป์แชมป์
เฮ้ยทำไมชิวกันจังเลยอ่ะ
โอ้ย
เร็วเร็วเร็ว
แป๊บนึงแป๊บนึง
แล้วไงล่ะ
เฮ้ย โอเค
แชมพู
สบายมาก ที่มีโนโต้นี่ตัว พี่
แชมป์เป็นไรแชมป์แชมป์เป็นไร
ไอ้แชมป์อย่ายอมดิสิทธิ์รักมันอยู่ด้วยกันเราหนักสุดแล้ว
แพ้คนแรกมันเสียศักดิ์ศรีเกินว่ะ
เอาพูดอย่างนี้แล้วเราก็
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยไอ้แชมป์ยังไม่หล่นเลยนะ
ไอ้แชมป์สู้ๆทุกคนผมไก่ที่หนึ่งอ่ะผมคิดเองแล้วก็โดนเองนะครับ แชมป์อย่ายอม
พี่เทพสถานการณ์
ไอ้แชมป์
ยอม
อย่ายอมแชมป์ ที่หนึ่ง มึงได้ที่หนึ่ง
อ่ะกูว่าเอาขึ้นเถอะ
ขึ้นแชมป์
เขาว่ายังได้อะตอนเนี้ย
เฮ้ยเขาทำ work ว่ะเฮ้ย
เฮ้ยขอใหม่ขอ twerk ใหม่ขอ twerk ใหม่
ข้าอาจจะไม่ไหวแล้วสินะ
เอ้ยเฮ้ยของจริงว่ะไปตีแบตต่อไหม
เฮ้ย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 
หน้าไม่ไหวแล้วอ่ะ
แชมป์ยอมแพ้ไปเถอะ
อั่งเปา เงินน่ะมันทำได้ทุกอย่าง
เฮ้ยแชมป์จะโดนพื้นแล้ว
คลิปนี้เรามีกล้องพอ4 ชั่วโมงไม่เป็นไรยกต่อไปนะครับ แชมป์ยาแชมป์แชมป์ยา
ไอ้แชมป์สู้เขาดิวะ
แชมป์เขาดิวะอันเราเบาไหวตาดิ
พรุ่งนี้เดินไม่ไหวแล้ว เก็บทรงไม่อยู่
ไอ้แชมป์กับผมโดนไป2 คนแล้วตอนนี้ผู้แข่งเหลือ8 คนครับทุกคนครับผมมองว่ามันมีการเสียเปรียบได้เปรียบบางคนเนี่ยมัน balance ไม่ดีอะไรเงี้ยเห็นไหมผมมองว่าเดี๋ยวทุกๆ20 นาทีเราจะมีการสับของกันนะครับ แล้วเราทำการเปลี่ยน5 ทีครับเดี๋ยวผมจับให้น้องน้องนนท์อุดมนะฮะได้เก้าอี้เหมือนเดิมครับโอเคได้เก้าอี้เหมือนเดิม ดัมเบลพี่โก้ได้ดัมเบลครับมาดัมเบลมาให้เปลี่ยนกันเลยโอเคครับต่อไปถุงแป้งจะได้เปลี่ยนเป็นอะไรนะฮะ
จ่าโต๊ะเหมือนเดิมนะ
น้ำลิตรเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
มึงได้มา
1 2 3โอเคครับผมถามไม่เปลี่ยนโดน
โหลนอันนึงพี่เอก
เอาไปที่หล่นเนี่ยทับทิมได้กรอบรูปเปลี่ยนกัน ไม่ใส่ไปเลยมันจะวนเรื่อยๆ
โอ้ยยกไม่ขึ้น
3 วิ 1 2 แต่ไม่แน่ไอ้ก๊อฟจะมีสิทธิ์เปลี่ยนอยู่ ไอ้เนยไอ้เนย
ว่าจอคอมไหว
จอคอมจอคอมจอคอม ไอ้ตาล
ว่าจอคอมไหว
มาดูว่าไอ้โอมจะได้อะไรคืนไหมทุกคนน้ำลิตร มาไอ้ตาลไอ้ตาลร่างของเล่น เอา มาดูโต๊ะพับ โอเค เมื่อกี้คุณสองคนเนี่ย
โอ้ยอย่าตกสิ
เมื่อกี้คุณสองคนเนี่ยคือแบบชิลนะยืนไอ้นี่ก็อันนี้เอ้ยอันนี้ชิลกว่าเดิมอันนี้ชิล
ไม่ค่ะรู้แต่ว่าเขาเห็นคนยกลังของเล่นแล้วเขารู้สึกแข็งแรงเลยอะ
คน
กินน้ำป่ะพี่ตามโอ้ย
โอ้ยน้ำอ่ะ
ผมว่ารอบนี้20 นาทีถ้าคุณทนได้มีการเปลี่ยนไม่ต้องกลัวทนให้ได้
โอเค
เฮ้ยก็ไปแล้วค่ะหนูก็ไปแล้ว
ก็ไหวป่ะครับก็ไหวป่ะไหวป่ะไม่ไหวก็วางนะครับ
เอาเงินไปแต่งรถครับเอาเงินไปแต่งรถเพราะการแต่งรถคือชีวิต
เพราะแต่งรถคือชีวิต เฮ้ยเมื่อกี้โน้ตมีการสั่นมืออย่างเงี้ย เย้ไหวเลยประตู มาเดี๋ยวเล่นเกมทีละคนได้กินน้ำเกมแรกของเราสองคนคือหันหน้า5 รอบถ้าหันไปทางเดียวกันครับพร้อมแล้วเริ่ม
กัน ไป
อดกินต่อไปเกมต่อเพลงจากผมเด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมี
หน้าที่10 อย่างด้วยกัน1นับถือศาสนา
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำอะไรเห็นมันไปเข้าห้องน้ำมาเมื่อกี้
ไม่ใช่เที่ยว
โอเค
โอเคอันนี้พี่บอกสีอะไรก็วิ่งไปจับสีนั้นภายใน
โอ้พี่
จริง
ให้ผมวิ่งอีกเหรอ
จริงจริง สีดำ1 2 3
เดินไปไกลทำไม สีดำสีดำ
โอเค
เนี่ยอยู่ใกล้ๆไม่จับ
มันคิดอะไรไม่ออก
โอเคเอาน้ำ
โอ้ยเบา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 
โอเคนะ มดอะไรฟันผุ1 2
โมเด็ก
เพราะ
ไม่รู้
จะถูกเพราะมดแดงแปลงร่างไม่แปลงบน ฟันเลยผุ
เฮ้ย
โอเค เกมต่อไปเกมห้ามยิ้มใครยิ้มก่อนแพ้1 2 3
กี่นาทีอะ
เกียร์ทีได้ชั่วโมงหนึ่งก็ได้1 2 3 โอเคโอเคน้ำ
เอาลำเอียง
ดูค่อยๆป้อนคนอื่นมันสวกเอาสวกเอาอ่ะ
อุ้ยพัน
มาได้นะทำอย่างนี้มาได้นะ
ต่อไป เกมบอลลูนสีเหมือนเดิม
โอ้โห
สีส้มครับ1 2 3 4
วิ่งไปไหนอ่ะ วิ่งไปไหน
บ้าปะเนี่ยสีส้มมันหล่น
รีบๆเล่นกันหน่อย
ให้พี่โก้ไปนั่งมอเตอร์ไซค์คันไหนก็ได้5 วิเริ่ม1 2 3 4โอ้ย เขาชื่อโน้ตมาต้องเกี่ยวกับเพลงหยุดรักครั้งนี้ต้องทำยังไง
ยิ่งคิดยิ่งเหมือนว่าในหัวใจมีเธอเข้ามาอยู่กลางหัวใจฉัน
โอ้
โอเค15อีก5ทีครับจะเปลี่ยนจับฉลากแล้ว โอ้ยโอมอันนี้มึงไม่ไหวมึงได้อันนั้นมึงทำไงวะ
ไม่ไหวแล้ว
มึงบ้าปะเนี่ยอันนี้ไม่ไหว
ไม่ไหวจริง
ได้เนี่ยทำไงเนี่ย
ไม่ไหวแล้ว
ไอ้ครับเนี่ยมึงได้เนี่ยมึงทำไง
อย่าแกล้งพี่โก
พี่ดูหุ่นผมใส่กอล์ฟ
กูว่ามึงได้อันนี้ดิครบเวลาแล้ว มาเปลี่ยนของตรงนี้มีบันไดกับประตู ดัมเบล โอ้โห มาเยืนน้ำลิตร จอคอม
บันได
ลังของเล่น โคตรดวง
ดวงสมพงษ์
สมพงษ์นะฮะ พัดลม
เดี๋ยวแป้งก็จับบอ เฮ้ยอันดีๆล่วงไปปะเนี่ย
โอ้ลังของเล่น
เอาไปเลยค่ะ
อยากได้ประตูอ่ะเฮ้ย พี่โก้ได้พัดลม
อ้าว
มาไอ้โน้ต
พัดลม
พัดลม โอเคทุกคนทำการเปลี่ยนแล้วนะฮะอีก20 นาทีค่อยเปลี่ยนอีกรอบเริ่มครับ ใครไม่ไหววางเลยนะ เฮ้ย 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 ถุงแป้งออกแล้วครับเดี๋ยวอีก10 นาทีจะมีการให้กินน้ำนะฮะมันเป็นคำถามคำตอบเหมือนเดิมฮะอีก10 นาทีนะครับ เฮ้ยสุดยอด
เพื่อแก้วนี่
นี่เจอกันนี่ครับทุกคน
เพื่อแก้วนี่
ไอ้ก๊อฟอะไรนะก๊อฟสู้เพื่อรถนะฮะสู้เพื่อรถ
ทุกคนมีเป้าหมายหมดเลย
ไอ้นี่สู้เพื่ออะไรครับ
เดี๋ยวนี่ครับ
แก้วนี้สู้เพื่ออะไรครับ
ดูพ่อแม่ครับ
โอ้นี่นะครับ
ซื้อเพื่อของกินหนูจะเอาเงินไปซื้อของกิน
โอ้ย
หิวแหละ
ไอ้สู้เพื่ออะไรสู้เพื่ออะไร
เอกพานุ
เฮ้ยดีไม่ต้องถามแล้วไม่ตอบแล้วสู้เพื่อเอกภาณุแล้วคนเนี้ย
ไม่ได้พูด
สู้เพื่ออะไรพี่โก้
ให้เขาตอบก่อนเฮ้ย
เฮ้ย ได้โอ้ยมีไฟ
เดี๋ยวนี้เขามีคงมีแฟนนะ
ไม่เบานะฮะนินจาเต่ากู สู้เพื่ออะไรครับ
เงินนั่นแหละพี่
เนี่ยคนตรงๆก็อย่างนี้มา10 นาทีแล้วผมพบกับการกินน้ำกันแล้วนะฮะมาซุปอะไรมีทุกอย่างหนึ่ง
พ่อแม่
โอ้ยคุณบ้าปะเนี่ยซุปเปอร์มาร์เก็ต
หมอไม่เอาอะไรแล้วตอนนี้
เฮ้ยไม่ไหวปล่อยนะไหวเปล่าต่อเพลงคุณชอบร้องเพลง เอาปากกามาวง
ขึ้นอย่างนี้ใครร้อง
ร้องเพลงอะไร
ขึ้นอย่างนี้ใครร้องได้
บอลลูนสีม่วง5 วิ1อุ้ยโอ้ยไปได้ไงผมคิดว่าผมยากสุดแล้วเนี่ย โอเค วิ่งบน1 รอบภายใน7 วิไป1 2 3 4 5 6โอเค น้ำ
เฮ้ยพานุ
ครับเจมส์
อะไร
หอมแก้มเอกภาณุ
ไม่
เฮ้ยเอาน้ำมาเนี่ยจิมเหนื่อยว่ะมา
อ้าว
พี่แพ้เขาทุกอย่างแหละ เดี๋ยวแล้วครับทีมที่รัก เอารอกันดิรอดิคนอื่นรอดิ พี่ก้มดอะไรใหญ่กว่ามด X มด XL ถูก
พานุ
โอเคคนต่อไป ไอ้ต้นชื่อของจะเป็นเพลงเรามาต่อเพลงกันดีกว่าจะต้องทำยังไงแบบไหนที่เธอจะรัก
ต้องแพ้คนอย่างเขาซ้ำมาซ้ำไปไม่รู้ทำไม
น้ำ โอเค ตอนนี้ก็ลอย5 นาทีนะฮะ
จะเอารถไปอู่หรือจะเอาตัวมึงไปหาหมอเลยเอา
วางได้แล้ว
เออวางได้แล้ว
ติดตังค์ที่อู่อยู่ต้องหาตังค์ไปให้อู่
ติดตังอูอยู่เขาบอกนะฮะ เราทำการเปลี่ยนของนะฮะโดยการเราจะเอากรอบรูปและจอคอมออกก็จะมีประตูกับบันไดเข้ามาเพิ่มนะฮะ โอเคครับแชมป์ลุกขึ้นมาน้องโนสลังของเล่น
ไป
โก้เก้าอี้ โต๊ะพับนะฮะอันเดิมอุ้ย ประตู ประตูประตู ประตูออกมา
ถุงมือถุงมือถุงมือ
แขนหนูต้องขาดแน่ๆเลย
บันไดบันได
บันไดบันไดบันได
บันไดบันได หยุดครับ หยุดถ่ายได้แล้ว
โอเคดัมเบล
แลกกันเองอีกแล้ว
มึงเป็นอะไรกันสองคนเนี้ยมาไอ้ก๊อฟ
บันไดประตู
ลังของเล่น ลังของเล่นทุกคนจับของครับ1 2 3ขึ้นยกครับ โอเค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 ครับอุ้ยดูดิเริ่มมืดลงเรื่อยๆนะเนยสู้น้องเนยผู้หญิงต้องแข็งแกร่งเนย
ยกประตูไหวก็โหดแล้วนะปกติยกกันสองคนนะประตูเนี่ยบอกเลย
อะไรโอมไหนบอกอยากโดนบันไดไงอยากได้บันไดไง
อุ้ยแบกได้นานกว่าเอกอีกอะบันไดอะ
ผมมันเลื่อนผมมันเลื่อน โอเคแพ้แล้วครับ โอเคครับน้องเนยแพ้
แค่นี้ก็เก่งมากอะทุกคน มันหนักนะทุกคนมันหนักมากปกติ
ไม่เป็นไรพี่หยิบได้
ไม่ไหวอ่ะไม่ไหวก็วาง
ไม่ไหวเหรอไม่ไหวก็วางเองวางดินึกถึงกะปิไว้ว่ามันโหดเหี้ยม แน่
แดงยอดไปเลย
แน่
เอาเลยครับ
อันนี้เงินเขาไม่จะแข่งทำไมวะ
เออ แล้วเขาจะถือทำไมในความที่เขาวางเฮ้อะ
มันวางเลย
มันเสียศักดิ์ศรี
โอ้ยพี่หอมมากเลย
เออ ยก
โอเคมาดูไอ้
โต๊ะพับ
โต๊ะพับ บันไดบันไดบันได
บันไดบันไดบันได เฮ้ยอะไรอ่ะ ไม่ใช่
บันได
พี่จับอะไรเนี่ย
ไอโอมึงดวงด้วย โต๊ะพับ
อ้าว
ประตูประตูประตูก็เลยประตูอุ้ยมาด้วย
ใช่
รังของเล่นโอเคครับเปลี่ยน โอ้ยทีมคุณจะยกต่อจริงเหรอ
เออนั่นสิ
คุณก็แค่วางเอง
ใช่ไหมเพราะว่าเขาก็ไม่อยากเอาตังค์ไว้เองเขาอยากเอามาแจกอ่ะโอเคโอเควาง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 
ใช่ โอเคครับทีมสละสิทธิ์ให้นะฮะครับทีมออกมานะครับผม
เขาน่าจะสละสิทธิ์ตั้งนานแล้วจริงๆจะมาเหนื่อยทำไมวะงง
มาโอมอีกอันหนึ่ง
โอ้พี่พอก่อน
ตอนนี้ทีมก็ออกไปที่เรียบร้อยฮะเขายังไหวแต่เขาบอกว่ามันก็เงินเขาที่แจกทีมงานอ่ะเขาจะทำไปทำไมจริงไหม จะเลือก10 วิพักหรือจะกินน้ำพักครับโอเค
หนึ่งสองสาม เฮ้ยช้าไปหรอเอาใหม่หนึ่งสองสาม โอเคหนึ่งสองสาม
อดเดี๋ยวผมเล่นกับน้องตายนะครับถ้าพร้อมแล้ว1 2 3โอเค เปลี่ยนถ้าพร้อมแล้วไป1 2
ยัง
3โอเคไม่ต้องเปลี่ยน5 ครั้งนะ1 2 3 1 2โอเค เริ่ม โอเค ดูไฟเขาเอามาตั้งกันแล้วนะเนี่ยคือเตรียมเปิดไฟมีพัดลมให้ทีมงานเย็นๆตอนนี้ครับยุงเริ่มมาเรามีการให้น้องฉีดดีทีใส่ตัวนะฮะ โอเคกอล์ฟเฟล
บ้ายกคออะไรกันวันนี้
ขอบคุณครับ
สุดมากท่านผู้ชมนะฮะตากล้องก็เมื่อยกันคือ2 ชั่วโมงถือแล้วนะไฟติดแล้วนะดูดิครับถ่ายจนไฟติดจนมืด
อยาก ไป
ประตูประตูประตู
ว้าว
เอามาพี่โก้
โต๊ะพับ
โต๊ะพับครับเอาโต๊ะพับมาพี่โก้หน่อย
เอ้ย
โอมอยากได้โอม ประตูประตูประตู <laughs> มันแม่งโคตรสวยมาตาล
มาไปจาน
ประตูไอ้ตาลได้ประตู มา
แกไม่มีเสียง
หยุดนะโต๊ะพับแป๊บนึงครับคุณโก้น้ำมันเอาออกนะฮะทุกคนครับพี่โก้ในน้ำไม่ได้ต้องถือกล่องนะฮะทุกคนหยุดครับ
เริ่มนะคะ20 นาที
ตาขับรถกลับบ้านนะ
ผมจะกลับไปพร้อมเงิน
เฮ้ย สุดยอดต้องอย่างนี้ดิวะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยออกไปโอเคครับออกไปครับเข้ามาชิดกัน
เข้าไม่ได้
เดี๋ยวก็มีพี่
โอเคเห็นพี่โก้เข้ามาให้หน่อยโอเค
อ๋อตอนนี้ก็อยู่เข้ามาแล้วกัน
เอางี้ดีกว่าผมว่าไม่ต้องเล่นเกมให้พักคนละ10 วิเพราะว่ามันก็เริ่มหนักแล้วนะฮะ โคตรเดือดอะ3 คนแล้วไอ้ตาลโหดมากอย่าบอกนะมันคือไซตามะ โอ้ชัดเจนไซตามะ
ปิดไม่ได้ด้วยถือของอยู่
โอ้ดูดิโอ้ยชัดเจนไซตามะ โอเคครับต่อครับ โอเคครับ
วางพี่วางของ
วางครับแล้วเรารอจับฉลากใหม่
โอ้ยพอแล้ว
ในรอบนี้นะฮะจะมีทั้งหมด3อย่าง1คือประตูบวกลังของเล่น2คือบันไดบวกน้ำ2 ลิตร2อันและอันที่3ครับโต๊ะพับเฉยๆจะให้เขาออกมาเลือกกันเองผมไม่จับ
อันกลางครับ
อันนี้คนอื่นเลือกก่อนเลยเฮ้ยเขามั่นใจว่ะพี่ซิโก้เรานะฮะ ครับพี่โก้ตาเปิดก่อนครับ
ตาลได้
โต๊ะพับ
ไอ้ตาลได้โต๊ะพับ
ที่หนึ่งเห็น
โอเคครับมึงโชคดีว่ะ
ตรงประตู
โอ้โห อันนี้อะไร บันไดบวกน้ำ เปลี่ยนของเดี๋ยวครับ10 นาทีทำการเปลี่ยนของครับ และอีก10 นาทีคือวางของ
ยุยแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยุ้ยไม่มีแล้วพี่โก้
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โก้สู้พี่ไหวเปล่าไหวเปล่า ไหวเปล่าไหวเปล่าโก้ ยังไม่ลงไม่โดนไม่โดนพี่อย่าเพิ่ง อย่างนี้อย่างนี้
โดนแล้ว
เก่งมาก
เก่งมาก
อนุโทรศัพท์
นิ้วไม่มีแรง โอเคครับจิบเข้ามา
ใส่ไฟใส่ไฟ
คือพี่โก้แข็งแกร่งมาก
ไม่
ยอดโน้ตสู้ๆโน้ต
ครับผม
คลิปนี้แม่งเลียวมาก
เองไม่มีสิเฮ้ยผมทำงานให้พี่
เฮ้ยเขาฟัดกันนะฮะตอนนี้
ติดของตัดต่อแล้วที
เป็นของตัดต่อว่ะ
แกเพิ่งเข้ามาใหม่ แกไม่มีสิทธิ์เอาเงินกูไป มันเป็นเงินรางวัลของกู
ให้เปิดลำโพงวะ
วางครับช่วย
มาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อย
เอาน้ำลงให้หน่อย
หน่อยโอเคครับ โอเคในมือผมมี2อันครับก็คือบันไดกับน้ำแล้วก็โต๊ะพับ
ให้น้องเลือกก่อนนะ
มือซ้ายหรือมือขวา
ขวาครับ
ขวาครับเอาไปครับอ่ะด้านซ้ายเปิดพร้อมกัน
ขอดูสีหน้าหน่อยฮะ
โต๊ะพับ
โต๊ะพับ
โอ้โห
บันได
แม่งเดิมครับบันได
แกไม่มีสิทธิ์
โอเค จับโอเคครับราว2เริ่มอีก10 นาทีทำกันสุ่มเหมือนเดิมครับเริ่ม
โน้ตยอมเถอะ
พี่ก่อนเลย พี่ไม่รีบ พี่ตาลยอมเถอะ
ไม่โหดว่ะ
โอ้โหมือเดียวใส่เหรอ
ไม่
สรุปถือเล่น
มันถือยากมันลื่น
3
2 1
หมดเวลาครับวางครับวาง
ไม่สงสารตัวเองก็สงสารตากล้องหน่อย
ตากล้องครับใครเลือกก่อนนะอยากให้เลือกก่อน
อยากเลือกก่อนหรือให้พี่เลือกก่อน
พี่ตาลเลือกก่อน
ซ้ายครับ
ซ้ายคืนนี้นะ
ใช่ครับ
มาเราเปิดให้
จับไปครับเปิดพร้อมกันครับ
ประตูประตูประตู
ประตูไอ้โน้ต
ไม่ใช่กับน้ำไม่มันจะซวยขนาดนั้น
ซัดเลยรอบนี้ไม่มีพัก20 นาทียาวรอบต่อมาเขาจะสลับเปลี่ยนของเหมือนเดิม
คือรอบนี้นะคะเราเปลี่ยนให้ของมันหนักขึ้นทั้งคู่เพื่อที่จะได้รวดเร็วเพราะเมื่อกี้เบากันหนักมันก็เบาก็ต้องชนะถูกป่ะ
แชมป์ ใช่ อันนี้คือของหนักเข้ากันซัดกันแล้วฮะ
อัน ใช่นี่คือทดสอบความหนักทั้งคู่แล้วทุกคนจะได้รู้ว่าใครจะเป็นที่หนึ่งแต่น้องถือว่าอึดมากนะ
ใช่ แชมป์ พร้อมแล้ว2 1เริ่มปล่อยครับปล่อยเลยปล่อยเลย20 นาทีครับรอดู
มันถือยากนะประตูไอ้โน้ต
อันนี้ก็หนักเหมือนกันนะ
20 นาทียิงยาวซัดกันให้เต็มที่เอาฮาคิออกมาให้หมดใครจะล่วงก่อนมาดูกันครับ ทุกคนครับรอบนี้คือแบบทีมงานมาเชียร์สุดฤทธิ์คือแม่งซัดกันโหดมากมาดูตากล้องเราจับจริงนะฮะ18 นาทีแล้วนี่2 นาทีอันนี้คือยิงยาวไม่มีพักซัดเต็มหนักเลย10
10
9 8 7 6
รอรับของหน่อย
5 รอรับของ 4 3 2 1โอเคครับทุกคนไหวครับไหวโอเคโอเคครับรอบแรกซัดกันก็ไม่หยุด แข่งต่อไหมถ้าจับมือแบ่งคือจบก็เดี๋ยวผมเอาอั่งเปาแบ่งให้คนละครึ่งแต่ถ้าอยากชนะเพียงหนึ่งเดียวก็สู้ให้คิด
ผมดูทรงแล้วว่าน่าจะอีกนาน
ไงลูกพี่ผม
ผมให้น้องชนะครับผมบอกแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ให้ชนะไม่ได้
เอา
ลองก็ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ ไม่ได้ชนะให้ชนะไม่ได้
งั้นผมขอชนะครับ
ไม่ได้จะแบ่ง
แล้วแต่น้อง
โ
โอเค
เดี๋ยวเอาตังค์ฝากไว้ที่พี่ก่อน
กูได้กลับบ้านแล้ว
อเคครับผม เขาแบ่งกันถือว่าชนะเอามือมา ชนะทั้งคู่ แบ่งกัน
ไป
แบ่งกัน
ครับ
ทุกคนตบมือ
ถ้าใครชอบคลิปนี้ไม่ต้องเอาแล้วนะครับ
คือสุดมากไอ้เราตอนแรกคิดว่าจะถ่ายแป๊บเดียวแต่คือแบบพัดกันตั้งแต่4 โมงยัน2 3 เกือบ3 ทุ่มอ่ะคุณแข่งกัน4 ชั่วโมงยอดมากอ๋อลืมมานี่คนที่แบ่งกันครับปล่อยฉุบว่าใครจะกินกะปิ
แบ่งกันแน่นอนดีครับ
ได้เงินแต่ก็ต้อง
แบ่งคนละครึ่งได้ถ้าจะแบ่งแก้วกินอ่ะ
แบ่งแก้วคนละครึ่งโอเค
โอเคครับไปดูกัน ชนแก้วระหว่างไฟตามากับเดนน้องชน กึ๊บมา1 2 3
บ้านไหนก็ชนกะปิวะ
ใช่ทุกคนมันแรงมากมันแย่มากกะปิเยอะมาก
นะครับเฮ้ยพี่กับแป้งรอดอยู่แต่ตาผมตาซึมเลยโอเคครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้เดนโน้ตกับไซตามาครับ
ไม่ใช่ตาเซตามะกับเดนโน้ต
เดี๋ยวผมบอกว่าโปรเจกต์นี้ก็กลับมาอีกเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณมากครับวันนี้พักก่อน4 ชั่วโมงครับเจอกัน